สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมา เกี่ยวหญ้าให้วัวนะคะ อันนี้คือหญ้าอะไร
รูซี่
หญ้าลูซี่นะคะ เห็นไหมคะกำลังสวยเลย อ่อนๆเลยค่ะ อันนี้น้องวัวชอบมากเลยนะคะ ใครสนใจสั่งได้นะคะ ทักแชทมาได้เลย อันนี้คือสวนเรา เราจะทำยังไงก็ได้ มันคือที่ของเรา ไม่จำเป็นต้องทำให้มันเหนื่อย อันนี้ก็คือกลางแจ้งเลยค่ะ แดดร้อนๆเลย เพราะอะไร นอนเพิ่งตื่นค่ะ เลยต้องเพิ่งมาเกี่ยว คือเราจะเกี่ยวตอนไหนก็ได้ ทำอะไรตอนไหนก็ได้ ไม่ต้องห่วงสวยนะคะ แดดร้อนมาก ไม่ต้อง ไม่ต้องก้มให้ปวดหลังนะคะ นั่งได้เลยค่ะ จริงๆมีเครื่องตัดหญ้านะคะ แต่ไม่ใช้ค่ะ ชอบแบบนี้ก็ทำแบบนี้ค่ะ สวยไหมคะ อันนี้คือน้องวัวเขาชอบมาก เขากินแบบไม่เหลือเลยนะคะ อ้วนมาก พอยังอ่ะ แค่นี้อิ่มหรือยัง
ยัง
เฮ้ย ขี้เกียจไปปะ อ่ะ เดี๋ยวจะ จริงๆก็ไปตัดแบบนี้แหละ ขี้เกียจอ่ะ ขอตัวไปตัด ไปเกี่ยวหญ้าให้วัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย